หญิงสาวชุดดำผู้มีอำนาจได้รับคทาหัวมังกรสีเงิน สัญลักษณ์แห่งอำนาจในโลกใต้ดิน จากชายหนุ่มที่เข้ามาขออภัยและยอมจำนน เธอรับคทามาพร้อมประกาศว่านี่เป็นแค่การเริ่มต้น และได้รับรายงานว่าตระกูลมึงได้ขับไล่เธอออกไป และตอนนี้พ่อแม่ที่แท้จริงของเธอจากตระกูลเหยียนกำลังรอคอยเธออยู่ เธอเดินทางไปเผชิญหน้ากับตระกูลมึ่งในคฤหาสน์หรูหรา โดยถูกบังคับให้เซ็นเอกสารตัดขาดความสัมพันธ์และรับเงินก้อนโต แต่เธอเซ็นอย่างใจเย็นแล้วขว้างเงินกลับใส่หน้าพวกเขาเพื่อสาปแช่งงานศพของตระกูล เมื่อเด็กสาวในชุดสีชมพู ลูกสาวแท้ๆของตระกูลเยาะเย้ยเรื่องคู่หมั้นของเธอ เธอก็ตอบกลับอย่างเย็นชาว่า ยินดีด้วยที่เก็บของที่ฉันไม่ต้องการแล้วไป ก่อนจะตบหน้าเด็กสาวที่แสร้งล้มลง และถูกแม่ของตระกูลตะโกนไล่ออกจากบ้าน ในคืนฝนตก ชายชุดดำจำนวนมากก้มหัวคำนับเธอในฐานะนายหญิง ก่อนที่เธอจะได้รับโทรศัพท์ว่าคนของตระกูลเหยียนที่มารับเธอประสบอุบัติเหตุถูกรถชน และคนขับรถของตระกูลจี้กำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาล เธอเข้าขวางพี่ชายจากตระกูลมึงซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่กำลังจะใช้ยาผิดพลาดรักษาผู้ป่วย เธอวินิจฉัยอาการขาดออกซิเจนได้อย่างแม่นยำและใช้ยาที่ถูกต้องจนสัญญาณชีพกลับมาคงที่ ต่อมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็เข้ามาพร้อมเรียกเธอว่าคุณหนูเหยียนและรุ่นพี่ก่อนจะจัดเตรียมห้องผ่าตัดสำหรับฝังเข็มให้เธออย่างดี เหมือนหลังการรักษาฉุกเฉินเสร็จสิ้น เธอเดินออกมาพร้อมแจ้งว่าผู้ป่วยปลอดภัยแล้ว พี่ชายของเธอตกตะลึงที่เธอใช้การแพทย์แผนจีนในรักษาเรื่องใหญ่ขนาดนี้สำเร็จ เธอจึงตอบกลับเขาอย่างเย็นชาว่า การแพทย์แผนจีนที่เขาเคยดูถูกนั่นแหละ ที่ช่วยแก้ปัญหาที่แพทย์อันดับต้นๆอย่างเขาทำไม่ได้ เรื่องราวเรื่องต้นที่โรงพยาบาล เมื่อหญิงสาวผู้ช่วยชีวิตคุณหนูตระกูลจี้ ถูกหลินหลิน ลูกสาวบุญธรรมตระกูลเหมิง กล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวง แต่แพทย์กลับยืนยันว่าฝีมือเธอเก่งกาจที่สุดทำให้นายแพทย์หนูตระกูลมึงที่วินิจฉัยผิดพลาดถูกสั่งพักงานอย่างอับอาย แท้จริงแล้ว เธอคือคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลเหยียน ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ เธอได้กลับคืนสู่คฤหาสน์ของพ่อแม่ที่แท้จริง ซึ่งต้อนรับเธอด้วยความรักและขอโทษที่พลัดพราก แต่เธอต้องเผชิญหน้ากับเวินหวานลูกบุญธรรมของตระกูล ที่แสดงความเป็นปรปักษ์และถูกพ่อแม่ตำหนิอย่างหนักที่พูดจาดูถูกเธอ ในความลับ หญิงสาวมีอีกตัวตนที่ทรงอำนาจในโลกใต้ดิน ในฐานะราชันหรือบอสของกลุ่มชางฉง ต่อมาเธอได้ปรากฏตัวที่ร้านหรูในลุคใหม่สุดเท่ และได้เผชิญหน้ากับหลิงหลินและคูมันอีกครั้ง ทั้งคู่เยาะเย้ยและพยายามยื่นเงินให้เธอ แต่เธอปฏิเสธอย่างเหยียดหยาม ตบหน้าหลินหลิน และเตะคู่หมั้นของเธอจนล้มลง พร้อมประกาศตัดความร่วมมือของตระกูลเหยียนกับตระกูลเมืองอย่างเด็ดขาด เมื่อชายหนุ่มเรียกการ์ด การ์ดทุกคนกลับก้มหัวคำนับเธอในฐานะนายหญิง ก่อนที่เธอจะได้รับโทรศัพท์ว่า คนของตระกูลเหยียนที่มารับเธอประสบอุบัติเหตุถูกรถชน และคนขับรถของตระกูลจี้กำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาล เธอเข้าขวางพี่ชายจากตระกูลมึงซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่กำลังจะใช้ยาผิดพลาดรักษาผู้ป่วย เธอวินิจฉัยอาการขาดออกซิเจนได้อย่างแม่นยำและใช้ยาที่ถูกต้องจนสัญญาณชีพกลับมาคงที่ ต่อมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็เข้ามา พร้อมเรียกเธอว่าคุณหนูเหียนและรุ่นพี่ ก่อนจะจัดเตรียมห้องผ่าตัดสำหรับฝังเข็มให้เธออย่างดี เมื่อหลังการรักษาฉุกเฉินเสร็จสิ้น เธอเดินออกมาพร้อมแจ้งว่าผู้ป่วยปลอดภัยแล้ว พี่ชายของเธอตกตะลึงที่เธอใช้การแพทย์แผนจีนในการรักษาเรื่องใหญ่ขนาดนี้สำเร็จ เธอจึงตอบกลับเขาอย่างเย็นชาว่า การแพทย์แผนจีนที่เขาเคยดูถูกนั่นแหละ ที่ช่วยแก้ปัญหาที่แพทย์อันดับต้นๆอย่างเขาทำไม่ได้
เหยียนวินซี หญิงสาวผู้ทรงอิทธิพลที่เพิ่งกลับมาในชุดแจ็คเก็ตหนัง ได้แสดงพลังเหนือชั้น ด้วยการใช้สกายการ์ดบังคับให้หญิงสาวชุดชมพูและชายหนุ่มคนหนึ่ง ต้องคุกเข่าด้วยความอับอาย ก่อนจะเตือนไม่ให้มายุ่งกับเธออีก ในห้อง VIP เธอได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะท่านยามะ หัวหน้า และสั่งการให้ลูกน้องจัดการลงโทษชายที่ลักพาตัวเด็กไปกว่า 20 คนอย่างเด็ดขาดและทรมาน จากนั้นเธอได้รับโทรศัพท์ท้าทายให้ไปขอโทษที่ห้อง 6103 จากคู่กรณีที่เคยทำให้อับอาย เธอตัดสินใจไปโดยห้ามลูกน้องไม่ให้เข้าแทรกแซงเพื่อไปดูละครสนุกๆที่ห้อง 6103 กลุ่มของหญิงสาวชุดชมพูและอดีตแฟนหนุ่มกู้หมิงเฉินที่เคยคบกับเธอเพื่อหวังทรัพย์สิน พยายามยั่วยุและดูถูกเธอว่าเป็นเพียงของเล่นที่ต้องรีบมาตามคำสั่ง แต่วินซีตอบโต้ด้วยความเย็นชาและไม่เกรงกลัว ก่อนจะใช้เท้าหวดชายผมทูโทนที่เข้ามาดูถูกจนล้มลง สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น เมื่อชวินเย่ชายหนุ่มอีกคนเดินเข้ามา เขาทักทายวินซีอย่างสนิทสนม และเสนอตัวช่วยจัดการเรื่องนี้ ชายผมทูโทน พยายามใช้ชื่อตระกูลเหยียน และสัญญาความร่วมมือมาขู่ วินซีจึงใช้โทรศัพท์ออกคำสั่งทันที ให้ยกเลิกความร่วมมือทั้งหมด ระหว่างตระกูลเหยียนและตระกูลเมิ่งภายใน 5 วินาทีทำให้ตระกูลเมิ่งถึงกับพังทลาย ชายผมโทนทรุดตัวลงขอร้องอย่างสิ้นหวัง แต่วินซีสั่งผู้จัดการให้คุมตัวทุกคนในห้องออกไป สุดท้าย วินเย่เรียบเสนอตัวไปส่งวินซีด้วยรถยนต์ โดยแกล้งทำเป็นคาดเข็มขัดให้และพูดว่า ผมน่ะเร็วมากนะ เมื่อถึงที่หมาย เขาให้บัตรสีดำแก่เธอเพื่อทวงบุญคุณที่ทำหน้าที่คนขับรถ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอได้รับการต้อนรับจากครอบครัว และเหยียนจินหวย พี่ชายที่กลับมารอพบเธอ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยการต้อนรับเหยียนวินซีกลับบ้านอย่างเย็นชา เธอปฏิเสธของขวัญจากพี่ชาย แต่พี่ชายปกป้องน้องสาวอย่างแข็งกร้าว เมื่อเหยียนวินหวานพยายามวิจารณ์ ความประหลาดใจเกิดขึ้นเมื่อมีคนรายงานว่าคุณชายจี้ จี้วิน คู่หมั้นมาส่งเธอทำให้วินหวานเก็บความแค้น และสาบานว่าจะกำจัดวินซีเพื่อครอบครองคุณชายจี้ ในห้องทำงาน วินซีกำลังทำงานลับบนแล็ปท็อปและหน้าจอเต็มไปด้วยโค้ดที่ซับซ้อน ขณะที่พี่ชายสังเกตเห็นและเริ่มสงสัยในตัวตนของน้องสาว วันต่อมาแม่ของเธอพูดดูถูกเรื่องวุฒิการศึกษา แต่ก็ยังแสดงความห่วงใยด้วยการมอบปิ่นโตอาหารเช้าให้ คุณชายจี้มาหาวินซีและอาสาไปส่งเธอที่สถาบันวิจัยกวางหมิง โดยให้เกียรติเรียกเธอว่าองค์หญิง ในรถเขาดูแลเอาใจใส่เธออย่างอบอุ่นทำให้วินซีรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ที่สถาบันวิจัย ทั้งสองพบว่าระบบถูกโจมตีด้วยคำเตือนอันตราย วินซีและคุณชายจี้เข้าแก้ไขสถานการณ์อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียง 10 นาที ก็สามารถกำจัดภัยคุกคามได้สำเร็จ ท่ามกลางความตื่นตะลึงของทีมงาน และคำดูถูกจากนักวิจัยชื่อจางกง ศาสตราจารย์ลู่เดินเข้ามาประกาศว่าทุกคนต้องทำตามคำสั่งของวินซีและคุณชายจี้ ขณะที่เวินหวานพยายามกล่าวหาว่าวินซีบุกรุกสถาบัน วินซีกลับใช้คีย์การ์ดสแกนเข้าออกอย่างง่ายดายและแจ้งข้อสงสัยเรื่องพฤติกรรมของจางกงต่อศาสตราจารย์ลู่ทันที เมื่อจางกงถูกควบคุมตัว และยังคงดูถูกวินซีว่าเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนที่ใช้เส้นสาย ศาสตราจารย์ลู่จึงประกาศความจริงอันน่าตกใจว่าเหยียนวินซีคือผู้ก่อตั้งสถาบันวิจัยกวางหมิง และตัวเขาเองก็เป็นนักเรียนที่เธอปั้นมากับมือทำให้จางกงทรุดลงด้วยความตกใจ เมื่อรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอคือผู้อำนวยการเหยียนนั่นเอง
เหยียนวินซี หรือคุณเหยียน ซึ่งถูกระบุว่าเป็นผู้อำนวยการและศาสตราจารย์ลู่ ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ลากตัวจางกงออกไปอย่างไม่ไยดี เหยียนวนหวานน้องสาวบุญธรรมที่เพิ่งถูกไล่ออกจากตระกูลเหมิง เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และดูถูกวินซีว่าเป็นแค่เด็กบ้านนอก วันหวานเข้าหาวินซีเพื่อขอความช่วยเหลือด้านงานวิจัย โดยอ้างความเป็นครอบครัว แต่วินซีปฏิเสธอย่างเย็นชา และเตือนไม่ให้ยุ่งกับเธอทำให้วันหวานเจ็บแค้น จางกงที่ถูกไล่ออก ได้กลับมาเข้าหาวันหวาน และเสนอแผนทำลายวินซี โดยให้วันหวานขโมยแล็ปท็อปของวินซีที่ซ่อนความลับสำคัญ แล้วเขาจะใช้ข้อมูลทำลายชื่อเสียงเธอ วันหวานตกลงร่วมมือด้วยความอิจฉา ในคืนนั้น อวินซีกลับบ้านพร้อมจี้เสาเหิง คู่หมั้นหนุ่มรูปงามที่คอยหยอกล้อและทวงสัญญาการมั่นหมาย เมื่อกลับถึงบ้านเวินหวานกลับมาด้วยท่าทีผิดหวัง และโทษวินซีว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้จักศาสตราจารย์ลู่ทำให้เธอพลาดโอกาสสำคัญ ด้วยความแค้นเวินหวานบุกเข้าไปในห้องวินซีและขโมยแล็ปท็อปไปตามแผนที่วางไว้ สิ่งที่เวินหวานไม่รู้คือ การกระทำทั้งหมดถูกฉายขึ้นจอในห้องปฏิบัติการ ซึ่งมีวินซีและทีมงานกำลังเฝ้าดูอยู่ วินซีใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำเพื่อจับคนทรยศคือจางกง และเปิดโปงขโมยในบ้านคือเวินหวาน เวินหวานนำข่าวที่เธอคิดว่าเป็นวิดีโอฉาวมาให้ครอบครัวดู แต่สิ่งที่ปรากฏบนโทรทัศน์คือ ข่าวประกาศเกียรติคุณ ว่าวินซีและจี้เสาเหิงมีส่วนสำคัญ ในการให้เบาะแสจับกลุ่มจางกง สายลับต่างชาติที่ถูกปลอมแปลงเป็นนักวิจัยได้สำเร็จ วินซีได้รับการมอบเหรียญกล้าหาญชั้นหนึ่ง วินซีกล่าวขอบคุณ ผู้มีพระคุณที่ขโมยแล็ปท็อปติดกล้องของเธอไปให้จางกงทำให้ได้หลักฐานเร็วขึ้น ก่อนจะจ้องมองเวินหวานและสรุปอย่างเฉียบคมว่า คนที่ขโมยคอมพิวเตอร์ก็คือขโมยในบ้าน และช่วงนี้มีแค่เวินหวานคนเดียวที่เข้าห้องเธอทำให้ทุกคนในบ้านหันไปมองเวินหวาน ที่ยืนนิ่งแข็งทื่อกับความอัปยศที่เธอสร้างขึ้นมาเอง เหยียนวินซีในชุดเดรสสีขาวกล่าวหาเหยียนเวินหวานพี่สาวบุญธรรม ว่าเป็นคนเดียวที่เข้าห้องเธอ สื่อถึงการขโมยแล็ปท็อปเวินหวานปฏิเสธอย่างเลิ่กลั่ก คุณปู่เหยียนดีใจกับผลงานระดับชาติของซีซี สั่งให้จัดงานเลี้ยงใหญ่ที่หอจุ้ยย้วย และมอบบัตรเครดิตดำที่มีเงิน 100 ล้านบาท เป็นรางวัลให้แก่หลานสาวแท้ๆทำให้เวินหวานรู้สึกริษยาอย่างรุนแรง และเข้าไปทวงบัตรแต่ถูกซีซีเยาะเย้ยกลับ ที่โต๊ะอาหาร ครอบครัวแสดงความลำเอียงต่อซีซีอย่างชัดเจน ทั้งพ่อและแม่เลี้ยงด่าทอเวินหวานอย่างเปิดเผย ว่าเป็นเพียงลูกบุญธรรมและคนนอกทำให้เวินหวานโกรธแค้นและหมายมั่นจะรักษาขาคุณปู่ให้หายเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ในงานเลี้ยงเวินหวานแสร้งทำเป็นหวังดี และพูดท้าทายให้ซีซีรักษาขาคุณปู่ที่พิการมา 3 ปี ซีซีรับคำท้าและประกาศอย่างมั่นใจว่า ขาของคุณปู่หนูรักษาได้ ก่อนจะลงมือตรวจดูอาการ ขณะที่ซีซีกำลังจะเริ่มฝังเข็ม เวินหวานพยายามขัดขวาง และพาคุณซุน ประธานสมาคมแพทย์แผนจีนผู้หยิ่งยโสมาเปิดโปงซีซี แต่ซีซีไม่สะทกสะท้าน และใช้ความรู้ทางการแพทย์ที่เหนือกว่า เปิดโปงว่าคุณซุนใช้หลักการรักษาที่ผิดพลาด เสริมยาบำรุงในขณะที่ตับไตอ่อนแอและร้อน จนคุณซุนต้องโค้งคำนับขอโทษอย่างอับอาย ซีซีเริ่มฝังเข็มเพื่อกระตุ้นเส้นลมปราณ แม้คุณปู่จะร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็หัวเราะด้วยความดีใจ เพราะขาเริ่มมีความรู้สึก วันหวานพยายามกล่าวหาว่าซีซีเป็นจอมหลอกลวง แต่คุณปู่ตวาดใส่วันหวานอย่างรุนแรง และประกาศความเชื่อมั่นในตัวหลานสาวแท้ๆของตนอย่างเต็มที่
เหยียนเวินซี ซีซี ตอบโต้หมอสูงวัยที่ดูถูกเธอด้วยการโต้แย้งทฤษฎีการแพทย์แผนจีนจากคัมภีร์โบราณ และวินิจฉัยอาการของผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำ พร้อมเผยว่าหมอผู้นั้นใช้หลักการที่ผิดพลาดในการรักษา เมื่อคำถามสุดท้ายของเธอทำให้หมอผู้นั้นถึงกับทรุดลง ซีซีสั่งให้เชิญแขกคนสำคัญเข้ามา ประธานเฉิงแห่งสมาคมแพทย์แผนจีนมาถึง เหยียนเวินแหวนรีบวิ่งไปฟ้อง เพื่อให้อำนาจของประธานเฉิงมาเปิดโปงซีซีว่าเป็นหมอเถื่อน แต่ประธานเฉิงกลับโค้งคำนับซีซีด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และประกาศว่า มีเพียงคุณหนูวินซีเท่านั้นที่รักษาขาของคุณท่านเหยียนได้ ทำให้วันหวานหน้าซีดเผือด คุณปู่และคุณพ่อสั่งไล่หมอสูงวัยออกไปและเชื่อมั่นในซีซีอย่างเต็มที่ ส่วนเวินหวานถูกตำหนิอย่างหนักจากคุณปู่ และถูกคุณแม่ขอให้กลับห้อง เมื่อซีซีเริ่มรักษาด้วยเข็มชีพจร คุณปู่ก็ร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานขาของคุณปู่ก็ขยับได้ทำให้ทุกคนตกตะลึง เวินหวานกรีดร้องและปรี่เข้าหาซีซีอย่างบ้าคลั่ง กล่าวหาว่าเป็นการหลอกลวง แต่กลับถูกซีซีตบหน้าจนล้มลง คุณปู่ที่สามารถลุกขึ้นยืนได้ด้วยไม้เท้า ตัดสินใจขับไล่เวินหวานออกจากตระกูลอย่างเด็ดขาด แต่ซีซีตัดสินใจให้โอกาสสุดท้าย โดยอนุญาตให้เวินหวานอยู่ต่อในฐานะสัตว์เลี้ยงของบ้านเท่านั้น พร้อมบีบคังเวินหวานและเตือนอย่างน่ากลัวว่า อย่าทำอะไรตามใจอีก มิฉะนั้นตระกูลเหยียนก็ไม่เสียดายที่จะต้องสูญเสียไปอีกคน ฉากตัดไปที่ตระกูลเหมิง ซึ่งกำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากการที่ความร่วมมือกับตระกูลเหยียนถูกยกเลิก พวกเขาตัดสินใจไปงานเลี้ยงที่ภัตตาคารจุ้ยยวดโหล เพื่อขอการให้อภัย แต่เมื่อพบซีซีในชุดเชฟ แม่ของตระกูลเหมิงกลับดูถูกและตบตี ซีซีก็ตบหน้ากลับอย่างรุนแรง ตระกูลเหมิงพยายามหาทางติดต่อตระกูลเหยียนผ่านซีซี โดยเรียกเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย แต่ซีซีเดินตรงมาหาพวกเขา พร้อมกับยื่นเงินปึกใหญ่ที่เคยได้รับไม่ถูกไล่ออกจากตระกูลเหมิงในอดีต และยัดมันใส่กระเป๋าเสื้อสูทของพ่อตระกูลเหมิง พร้อมกล่าวอย่างเย็นชาว่า เงินพวกนี้เก็บไว้จัดงานศพให้ตระกูลเหมิงของพวกท่านเถอะ ทิ้งให้คนทั้งตระกูลจมอยู่กับความอัปยศ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเหยียนวินซี ซีซี ในชุดเชฟเผชิญหน้ากับครอบครัวตระกูลเมิ่ง พ่อ แม่เลี้ยง ลูกสาว ที่เคยไล่เธอออกจากบ้าน โดยพวกเขาเย้ยหยันที่เห็นเธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในภัตตาคารหรู เมื่อพนักงานสูงวัยคนหนึ่ง สะดุดล้มทำซุปบำรุงใจ 8 สมบัติ ราคา 5 ล้านบาทหกกระจาย แม่เหลียงเมิ่งก็รั้งตัวพนักงานไว้เพื่อเรียกค่าเสียหาย ซีซีจึงก้าวเข้ามาจัดการ โดยเธอถูกเย้ยหยันและยื่นเงินเพียง 200 หยวน ให้ไปบอกเรื่องจบกับตระกูลเหยียน ซีซีโกรธจัด ตบหน้าลูกสาวเมิ่งอย่างแรง และถูกชายเมิ่งกล่าวหาว่าไร้ยางอาย ผู้จัดการร้านเดินเข้ามากลับแสดงความนอบน้อมต่อซีซีอย่างน่าตกตะลึง ซีซีสั่งไอ้ตระกูลเมิ่งชดใช้ค่าซุปตามราคาจริง ซึ่งอยู่ที่ 5 ล้านบาท ตระกูลเมิ่งไม่สามารถจ่ายได้ จึงถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยลากออกไป เมื่ออยู่นอกร้าน ลูกสาวเมิ่งพยายามใส่ร้ายป้ายสีซีซีว่าคบชู้กับชายแก่ แต่คุณชายวินเย่และเจ้าของร้านจุ้ยเย่โหลก็ปรากฏตัวขึ้น เจ้าของร้านเปิดเผยว่า เขาคืออาจารย์ของซีซีในฐานะเชฟ และจะแจ้งตำรวจเรื่องทำซุปหกและใส่ร้ายป้ายสี ด้วยความกลัว ตระกูลเมิ่งคุกเข่าอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ ซีซีให้เงื่อนไขให้พวกเขาคุกเข่าเรียกเธอว่าพ่อจ๋าและยอมรับผิดอย่างอัปยศ ก่อนที่เธอจะตบหน้าแม่เลี้ยงอย่างรุนแรง และเจ้าของร้านจะเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจว่าซีซีคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลเหยียน ซึ่งเป็นอาจารย์ของเขา เมื่อความจริงเปิดเผย ตระกูลเมิ่งรีบคุกเข่าขอขมาอย่างสิ้นหวัง ซีซีเมินเฉยต่อคำอ้อนวอน และสั่งให้เจ้าของร้านแจ้งตำรวจ เพื่อให้ตระกูลเมิ่งต้องจบสิ้นทำให้พวกเขาต้องทำตามคำสั่งของเธออย่างเสียไม่ได้อีกครั้ง เพื่อขอความเมตตา
เหยียนเวินซี ซีซีเผชิญหน้ากับหมอสูงวัยที่ถูกเชิญมาโดย เธอใช้ความรู้ทางการแพทย์แผนจีนที่เหนือกว่า โต้แย้งหลักการของเขา และวินิจฉัยอาการของคุณปู่ได้อย่างแม่นยำ จนทำให้หมอผู้นั้นถึงกับทรุดลง เหยียนเวินหวานฉวยโอกาสใช้ประธานเฉิง แห่งสมาคมแพทย์แผนจีนมาเปิดโปงซีซี แต่ประธานเฉิงกลับโค้งคำนับซีซีด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และประกาศว่ามีเพียงวินซีเท่านั้นที่รักษาคุณปู่ได้ ซีซีเริ่มทำการรักษาด้วยการฝังเข็ม แม้คุณปู่จะร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานขาของคุณปู่ก็ขยับได้เป็นปาฏิหาริย์เวินหวานพยายามกล่าวหาว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ถูกซีซีตบหน้าอย่างแรง คุณปู่ที่สามารถลุกขึ้นยืนด้วยไม้เท้าได้ก็ขับไล่เวินหวานออกจากตระกูลทันที แต่วินซีให้โอกาสสุดท้าย โดยอนุญาตให้เวินหวานอยู่ต่อในฐานะสัตว์เลี้ยง พร้อมบีบคาง และเตือนด้วยสายตาที่น่ากลัวว่า ห้ามทำผิดอีก ขณะเดียวกัน ตระกูลเหมิง ซึ่งกำลังเดือดร้อนจากการถูกตระกูลเหยียนตัดความร่วมมือ ก็โทษว่าเป็นความผิดของวินซี แต่พวกเขากลับรีบไปภัตตาคารจู้เย่โหล เพื่อร่วมงานเลี้ยงฉลองการกลับมาของคุณหนูใหญ่ โดยหวังจะขอการให้อภัย โดยไม่รู้ว่าหายนะกำลังรอพวกเขาอยู่
เหยียนวินซี ซีซี ถูกเหยียนวันหวานสื่อร้าย และพยายามแกล้งทำซุปหกใส่ แต่วันหวานกลับถูกจี้วิน ชายหนุ่มคู่มั่น และแม่ของเธอเองตำหนิอย่างรุนแรงว่า อย่ามายุ่งกับความรักของเขาทั้งสองคน จี้วินยังประกาศต่อหน้าพ่อแม่ของซีซีว่า ในใจเขามีแต่ซีซีคนเดียว เมื่อชุดของวันหวานเปียก เธอโวยวายว่าเป็นชุด limited ซีซีจึงเปิดโปงว่าชุดนั้นเป็นของปลอม โดยชี้จุดแตกต่างของฝีเย็บและวัสดุ จากนั้นใช้ไฟแช็กเผาเพื่อพิสูจน์ เมื่อความจริงเปิดเผย พ่อของวันหวานโกรธจนตบหน้าเธอ ซีซีจึงโทรศัพท์สั่งลูกน้อง ให้ขึ้นบัญชีดำวันหวาน ห้ามซื้อสินค้าของ YB เพื่อป้องกันการทำลายชื่อเสียงแบรนด์ทำให้วันหวานสิ้นหวัง และวิ่งหนีไป แม้จะถูกซีซีไล่ให้ไป แต่จี้วินก็แสดงความรักด้วยการจับมือและกอดเธออย่างอบอุ่น พร้อมย้ำว่าจะมารับเธอในวันรุ่งขึ้นวันหวานยังไม่ยอมแพ้ เธอได้ยินจี้วินประกาศต่อหน้าผู้ใหญ่ว่า เขาจะทำตามสัญญามั่นหมาย และขอซีซีแต่งงานด้วยความรัก วันหวานจึงตั้งใจจะไปที่บ้านใหญ่ตระกูลจี้ เพื่อขอให้คุณปู่จี้ช่วยตัดสิน วันรุ่งขึ้น วันหวานเดินทางไปที่บ้านใหญ่ตระกูลจี้ พร้อมเพื่อนสนิท โดยนำยาบำรุงไปให้คุณปู่ แต่กลับต้องรอเพราะคุณปู่มีแขกสำคัญมาเยือน ไม่นานจี้วินก็ปรากฏตัวพร้อมกับซีซีที่อยู่ในชุดหนัง คุณปู่จี้ยิ้มแย้มและกล่าวต้อนรับซีซีอย่างอบอุ่น ก่อนจะกล่าวขอบคุณที่เธอช่วยชีวิตหลานสาวของเขาไว้ถึงสองครั้ง ซึ่งภาพย้อนอดีตแสดงให้เห็นว่าซีซีเคยดูแลเวินหวาน ซึ่งถูกเรียกว่าหลานสาว ขณะที่นอนป่วยอยู่บนเตียงด้วยความเป็นห่วง
เหยียนวินซี ซีซี บังคับให้ตระกูลเหมิงคุกเข่าอ้อนวอนขอขมาอย่างน่าเวทนา เพื่อให้ได้หลักฐานว่าพวกเขายอมจำนน ก่อนที่เธอจะสั่งให้ควบคุมตัวพวกเขาไว้ รอตำรวจมาดำเนินคดี ท่ามกลางคำด่าทอที่เธอไม่สนใจ หลังจากนั้นอวินซีไปพบกับอาจารย์ของเธอ ชายชราในชุดจีนสีฟ้า ซึ่งเรียกเธอด้วยความเคารพอย่างสูงในฐานะท่านอาจารย์ เพื่อไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับที่ภัตตาคารหลานเย่เก๋อ โดยมีจี้วินตามไปอย่างไม่ลดละ ภายในงานเลี้ยง วินซีและจี้วินแสดงความสนิทสนมและหยอกล้อกันอย่างเปิดเผย จี้วินประกาศต่อหน้าครอบครัวเหยียนอย่างมั่นใจว่า เขาคือคนของตระกูลเหยียนครึ่งตัว และเตือนความจำคุณปู่เรื่องที่เคยมั่นหมายเขากับซีซีไว้ตั้งแต่เด็กทำให้วินซีถึงกับสำลักชา คุณปู่เหยียนตอบกลับอย่างติดตลกว่า ตอนนั้นตนเองแก่แล้วเลอะเลือน จะไม่ยอมให้จี้วินมาฉวยโอกาสจากหลานสาวที่เพิ่งกลับมา ทุกคนในครอบครัวหัวเราะ แต่เหยียนเวินหวานที่แอบมองอยู่กลับเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ท้ายที่สุด จี้วินยืนยันเจตนาจริงจังว่า เขามาเพื่อขอความเห็นจากวินซีเรื่องการมั่นหมาย จี้วินแสดงความรู้สึกที่มีต่อเหยียนวินซีซีซีขณะที่อยู่บนโซฟา โดยเผยว่าเขาชอบเธอมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนที่เธอเข้ามาปกป้องเขาจี้วิน จากเด็กเกเร
ซีซียอมรับว่าจำเด็กขี้แย้คนนั้นได้ จีวินพยายามจะจูบเธออีกครั้ง แต่วินซีกลับทำท่าจะจูบเขาคืนแล้วพละออกไปทำให้จี้วินเคลิ้มและแปลกใจ เหยียนเวินหวานที่แอบดูอยู่ก็เยาะเย้ยจี้วินว่าพลาดโอกาสไปแล้ว ทันใดนั้นซีซีก็รับโทรศัพท์จากลูกน้องที่แจ้งว่ามีคนแฮ็กข้อมูลของเธอใน dark web และจับตัวการได้แล้วซีซีจึงรีบไปจัดการทำให้จี้สวินพลาดโอกาสทานอาหารกับเธอ ในห้องสอบสวนมืดสลัว ซีซีทรมานชายที่ถูกจับได้จนยอมรับสารภาพว่าเหยียนเวินหวานเป็นคนจ้างวานให้แฮ็กและรับงานฆ่าเธอ ซีซีจึงสั่งให้ลูกน้องเริ่มปฏิบัติการเพื่อเร่งตามเกมของเวินหวาน ซีซีสั่งลูกน้องให้นำคนไปแฝงตัวเยอะๆ เพื่อดูแลเวินหวานให้ดี ขณะเดียวกันก็ให้จัดการเคลียร์ dark web เพื่อป้องกันความสับสนเรื่องตัวตนของเธอเอง ก่อนที่ลูกน้องจะสังหารชายที่ถูกจับอย่างเลือดเย็น ซีซีสรุปอย่างเยือกเย็นว่า ถ้าเธออยากเล่น ฉันก็จะเล่นด้วยจนถึงที่สุด
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อจี้หวานหวานหญิงสาวชุดทันสมัย ซึ่งเป็นเพื่อนกับหยุนซี่ถูกคนร้ายในชุดดำลักพาตัวไปตามแผนที่วางไว้ เพื่อล่อเหยื่อที่บ้านตระกูลเหยียน เหยียนเวินเวินและเหยียนหยุนซีออกไปเผชิญหน้ากับชายชุดดำเวินเวินแกล้งทำเป็นเหยื่อและถูกจับตัวไป ทิ้งให้หยุนซียืนนิ่งอยู่ จากนั้นหยุนซีก็ฉวยโอกาสทำร้ายตัวเอง โดยคว้าท่อนเหล็กมาตีจนหมดสติ เพื่อให้แผนการของอีกฝ่ายสมบูรณ์ ที่โกดังร้าง จี้หวานหวานและหยุนซีถูกมัดอยู่ โดยมีเวินเวินที่เผยตัวตนที่แท้จริงเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เธอเยาะเย้ยและเปิดเผยแผนการที่จะให้หยุนซีฆ่าจี้หวานหวานเพื่อยึดครองสมบัติของทั้งสองตระกูล แต่จี้วินแอบติดตามมาแล้วบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด สถานการณ์พลิกผันเมื่อหยุนซีเปิดเผยว่า คนของ dark web ทั้งหมดเป็นลูกน้องของเธอ และเวินเวินได้จ้างคนของเธอมาฆ่าเธอเองทำให้ลูกน้องเหล่านั้นหันปืนไปที่เวินเวินหยุนซีลุกขึ้นมาแก้หมัดให้จี้หวานหวานและจัดการเวินเวินได้อย่างง่ายดาย จีวินพาพ่อแม่ของเวินเวินเข้ามาในโกดัง ทั้งหมดต่างตบหน้าและตำหนิเวินเวินว่าเป็นคนอกตัญญูที่ตระกูลเหยียนเลี้ยงดูมา เวินเวินกรีดร้องโทษว่าเป็นความผิดของทุกคนที่ลำเอียง หยุนซีตอบกลับอย่างเย็นชาว่ากฎหมายจะไม่ปล่อยเธอไป ก่อนที่เสียงไซเรนตำรวจจะดังขึ้น แล้วเวินเวินถูกจับกุมตัวไปในที่สุด หลังเหตุการณ์คลี่คลาย จีวินเดินเข้ามาอุ้มหยุนซีขึ้นในอ้อมแขน และประกาศอย่างหนักแน่นว่า ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอหนีไปไหนอีกแล้ว ก่อนจะพาเธอเดินจากไป
จี้วินอุ้มเหยียนวินซีซีซีไว้ในอ้อมแขนอย่างทะนุถนอม และปฏิเสธที่จะปล่อยเธอลง พร้อมประกาศอย่างจริงจังว่า ครั้งนี้ฉันไม่ยอมให้เธอหนีไปได้อีกแล้วซีซียอมอ่านข้อและตกลงที่จะวางแผนชีวิตร่วมกัน จี้วินสงสัยว่าเธอยังมีฐานะใดที่ปิดบังอีก ซีซีจึงร่ายยาวว่าเธอเป็นทั้งหัวกะทิ นักวิทยาศาสตร์ แชมป์นักต่อสู้ จิตรกร และอาจารย์ประเมินสมบัติ เมื่อได้ยินดังนั้น จี้วินจึงเอ่ยปากชวนเธอเพิ่มฐานะใหม่อีกอย่างคือ คู่หมั้นของฉัน ซีซีรับคำท้าและบอกว่าก็ต้องดูการแสดงออกของนายก่อนนะ สิ้นคำพูดนั้นจีสวินก็รวบตัวเธอเข้ามา จูบอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางเสียงเชียร์ของกลุ่มเพื่อนที่แอบดูอยู่ ซีซีตอบกลับด้วยการจูบเขาอย่างเร่าร้อนเช่นกัน ก่อนที่พ่อของเธอจะปรากฏตัว และบ่นอย่างขบขันว่า เจ้าเด็กนั่นกล้ามายุ่งกับลูกสาวฉันเหรอ หลังจากนั้นซีซีจับเนคไทของจี้สวินและประกาศอย่างมั่นใจว่า ต่อไปนี้พี่สาวคนนี้จะดูแลนายเอง และเสริมอย่างชัดเจนว่า ฉันหมายถึงต่อไปนี้นายก็คือผู้ชายที่ฉันจะเลี้ยงดูเอง จีวินยิ้มรับด้วยความรัก และตอบรับอย่างเชื่อฟังว่า ครับ รับคำสั่ง พร้อมให้คุณนายใช้งานเสมอ ภาพความทรงจำในวัยเด็กที่ซีซีเคยปกป้องและท้าทายจีวินฉายสอนขึ้นมา ย้ำเตือนถึงความผูกพันของทั้งคู่ ก่อนที่พวกเขาจะมองหน้ากันด้วยความเข้าใจ และรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นของความรักที่แท้จริง แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า